ในเกม Dead Rails เนี่ยเป้าหมายหลักๆของทุกคนนะครับก็คงจะเป็นการที่จะเดินทางไปให้ถึงเม็กซิโก ซึ่งห่างออกไปจากจุดเริ่มต้นของเราเนี่ยประมาณ 80 กิโลเมตรหรือว่า 80,000 เมตรกันเลยทีเดียว และพาหนะอย่างเดียวที่จะทำให้เราเนี่ยเดินทางไปจนถึงเมตรที่ 80,000 หรือว่าเม็กซิโกได้นะครับถ้าไม่รวมม้าหรือว่าการเดินแล้วเนี่ยก็คงจะเป็นรถไฟที่อยู่กับเรามาตั้งแต่เริ่มเกมนั่นเอง แต่ปัญหาของรถไฟคันนี้นะครับก็คือมันจะใช้เชื้อเพลิงในการที่จะทำให้มันเนี่ยเดินไปด้านหน้า และในเกม Dead Rails ก็มีไอเทมมากมายหลายอย่างเลยนะครับที่เราเนี่ยสามารถใช้เป็นเชื้อเพลิงให้กับรถไฟของเราได้ ดังนั้นในคลิปนี้นะครับผมก็ได้ไปรวบรวมไอเทมทุกๆชิ้น ที่เราเนี่ยสามารถนำมาใช้เป็นเชื้อเพลิงให้กับรถไฟ เพื่อที่จะให้มันนั้นเดินทางไปจนถึงเมตรที่ 80,000 หรือว่าเม็กซิโกได้นั่นเอง ผมเชื่อนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วว่าไอเทมอะไรบ้างนะครับที่จะใช้เป็นเชื้อเพลิงให้กับรถไฟของเราได้ หลักๆที่เพื่อนๆใช้นะครับก็คงจะเป็น coal หรือว่าถ่าน แล้วก็ซอมบี้ม้าอะไรแบบนี้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมคิดว่าเพื่อนๆนั้นอาจจะยังไม่รู้แน่ชัดก็คือไอเทมเหล่านั้นชิ้นไหนจะให้เชื้อเพลิงได้มากกว่ากัน ถ้าสมมุติว่าเราเจอเก้าอี้คู่กับเชือกแล้วเราต้องเลือกไอเทมอะไรสักอย่างหนึ่งเราจะเลือกอะไร ในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆจะได้รู้เลยว่าไอเทมชิ้นไหน สามารถทำให้เพื่อนๆนั้นเดินทางไปไกลได้แค่ไหนเริ่มกันที่ไอเทมอย่างแรกเลยนะครับที่ผมเนี่ยคิดว่าเพื่อนๆน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือ coal หรือว่าถ่านนั่นเอง coal หรือว่าถ่านนะครับถือว่าเป็นไอเทมที่สำคัญมากๆในเกม Dead Rails เพราะว่ามันคือไอเทมที่จะให้เชื้อเพลิงกับรถไฟของเราได้เป็นจำนวนมากที่สุด coal 1ก้อนเนี่ยสามารถทำให้รถไฟนั้นเดินทางไปได้ถึง 4,000 เมตร หรือว่า 4 กิโลเมตรกันเลยทีเดียว และเพื่อนๆนะครับต้องการ coal เพียงแค่ 20 ก้อน ในการเดินทางตั้งแต่จุดเริ่มต้นไปจนถึงเมตรที่ 80,000 หรือว่าเม็กซิโก ซึ่ง coal นี้นะครับจะเป็นไอเทมที่สามารถหาได้ทั่วไปเลย ไม่ว่าจะเป็นจาก General Store หรือว่าตามสิ่งก่อสร้างอื่นๆทั่วไปนะครับแต่ผมเนี่ยมีสถานที่แนะนำที่เพื่อนๆนั้นจะมีโอกาสเจอ coal เป็นจำนวนมากได้นะครับสถานที่แรกเนี่ยก็คือบ่อน้ำมันนะครับที่มีรูปร่างแบบนี้ โดยบ่อน้ำมันเนี่ยจะมีโอกาสบรรจุ coal อยู่ประมาณ 4-5 ก้อนด้วยกันนะครับซึ่ง 4-5 ก้อนเนี่ยทำให้เราสามารถเดินทางได้เกือบ 20,000 เมตรกันเลยทีเดียว แล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับก็คือร้านเฟอร์นิเจอร์เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆเจอร้านเฟอร์นิเจอร์หรือว่าเจอบ่อน้ำมันเนี่ยก็อย่าลืมแวะเข้าไปเก็บ coal หรือว่าถ่านกันได้นะครับไอเทมชิ้นต่อไปนะครับถือว่าเป็นไอเทมที่เพื่อนๆเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับว่ามันเนี่ยให้พลังงานหรือว่าให้เชื้อเพลิงให้กับรถไฟเรานั้นเยอะพอสมควรเลยไอเทมชิ้นนั้นนะครับก็คือแบเรลหรือว่าถังไม้นั่นเอง โดยถังไม้1ถังนะครับจะสามารถทำให้รถไฟเนี่ยเดินทางไปด้านหน้าได้ถึง 2,000 เมตร หรือว่าครึ่งหนึ่งของถ่าน 1 ก้อนเลยนะครับดังนั้นจากจุดเริ่มต้นไปจนถึงเม็กซิโก 80,000 เมตรนะครับเพื่อนๆต้องการถังไม้เพียงแค่ 40 ถังก็จะสามารถเดินไปจนสุดทางได้เลยไอเทมชิ้นต่อไปก็คือเก้าอี้นะครับซึ่งให้พลังงานหรือว่ามอบเชื้อเพลิงให้กับรถไฟของเราเนี่ยได้ถึง 1,700 เมตรเลยทีเดียว ซึ่งเราจะใช้เก้าอี้ทั้งหมด 47 ตัวนะครับในการเดินทางตั้งแต่เมตรที่ 1 ไปจนถึงเมตรที่ 80,000 แต่มันจะมีไอเทมอยู่อีกชิ้นหนึ่งครับที่ให้พลังงาน 1,700 หน่วยหรือว่าให้เชื้อเพลิง 1,700 เมตรเช่นเดียวกัน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งนั้นไม่ใช่ไอเทมนะครับแต่มันคือ werewolf werewolf เนี่ยเป็นสัตว์ประหลาดนะครับหรือว่าปีศาจที่จะโผล่มาตอนคืนพระจันทร์เต็มดวง หรือไม่ก็โผล่มาใกล้ๆกับฝูงหมาป่านะครับซึ่งมันเนี่ยให้เชื้อเพลิงได้ 1,700 เมตรเท่ากับเก้าอี้เลย แต่สาเหตุที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้ werewolf นะครับในการทำเป็นเชื้อเพลิงเนี่ยเพราะว่ามันสามารถเอาไปขายได้ด้วย ซึ่งมูลค่าของมันนะครับมีค่าประมาณ 20 เหรียญเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับเราก็จะไม่ใช้ werewolf ในการทำเชื้อเพลิงให้กับรถไฟรองลงมานิดนึงนะครับก็คือหมาป่าแล้วก็เชือกนะครับให้พลังงานหรือว่าให้เชื้อเพลิงเนี่ยอยู่ที่ 1,500 เมตร แต่ความแตกต่างระหว่าง Wolf กับ Werewolf นะครับก็คือ Wolf เนี่ยไม่สามารถเอาไปขายได้ดังนั้น ถ้าสมมุติว่าเราเจอซากของ Wolf หรือว่าหมาป่าเนี่ยเราสามารถเอาไปใช้เป็นเชื้อเพลิงได้เลยนะครับเพราะว่า Wolf หรือว่าหมาป่าเนี่ยไม่สามารถเอาไปใช้ประโยชน์อื่นๆได้เลยไอเทมชิ้นต่อมานะครับก็คือ Wood Painting หรือว่ารูปภาพวาดไม้นะครับรูปภาพนี้เนี่ยให้พลังงานหรือว่าเชื้อเพลิงอยู่ที่ 1,300 เมตร ซึ่งสำหรับผมนะครับก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลยเราก็ต้องใช้ภาพวาดทั้งหมด 61 ภาพนะครับในการเดินทางตั้งแต่เมตรที่ 1 ไปจนถึงเมตรที่ 80,000 ไอเทมอีก 2 อย่างต่อไปนะครับจะให้พลังงานเท่ากันเลย แล้วก็เป็นไอเทมที่หาได้ง่ายพอสมควรนะครับนั่นก็คือล้อแล้วก็หนังสือนะครับ2ไอเทมนี้เนี่ยต่อชิ้นนะครับจะทำให้รถไฟเนี่ยเดินทางได้ 1,000 เมตร หรือว่า 1 กิโลเมตรนะครับซึ่งต่อ1 outpost นะครับเราจะต้องใช้ไอเทมเหล่านี้ประมาณ 10 อัน เพื่อที่จะให้เดินทางข้ามในแต่ละ outpost ไปได้ แล้วถ้าจะให้เดินทางตั้งแต่เมตรที่ 1 ไปยันเมตรที่ 80,000นะครับก็จะต้องใช้หนังสือหรือว่าล้อเนี่ยทั้งหมด 80 อันเลยทีเดียว สิ่งมีชีวิต 3 อย่างถัดมานะครับที่สามารถใช้เพื่อเป็นเชื้อเพลิงให้กับรถไฟของเราได้เนี่ยก็คือซอมบี้แวมไพร์แล้วก็ outlaw นะครับหรือว่าโจร 3 ตัวละครนี้นะครับจะเป็นตัวละครที่ให้เชื้อเพลิงกับรถไฟนั้นเท่ากันหมดเลย นั่นก็คือ 700 เมตร ซึ่งจะต้องใช้ทั้งหมด 114 ตัว เพื่อที่จะให้รถไฟของเราเนี่ยเดินทางไปได้ตั้งแต่เมตรที่ 1 จนถึงเมตรที่ 80,000 แต่อย่างที่เรารู้กันครับว่าแวมไพร์แล้วก็ outlaw เนี่ยจะเป็นตัวละครที่สามารถนำไปขายให้กับ Trading Post ได้ ซึ่งมันมีค่ามากกว่าการเอาไปใช้เป็นเชื้อเพลิงอย่างแน่นอน ดังนั้นนะครับถ้าไม่จำเป็นจริงๆเนี่ยก็พยายามอย่าใช้แวมไพร์หรือว่า outlaw หรือว่าโจรนะครับในการทำเป็นเชื้อเพลิง สิ่งมีชีวิตอย่างต่อไปนะครับที่สามารถใช้มาเป็นเชื้อเพลิงได้ แล้วก็ให้พลังงานได้ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับนั่นก็คือม้าแล้วก็ยูนิคอร์นนะครับม้ากับยูนิคอร์นเนี่ยจะให้พลังงานเท่ากันเลยนะครับก็คือ 500 เมตรสำหรับผมแล้วนะครับม้าธรรมดาเนี่ยก็สามารถเอาไปใช้เป็นเชื้อเพลิงให้กับรถไฟได้นะครับแต่ถ้าสมมติว่าเป็นยูนิคอร์นเอาไปขายน่าจะยังดีกว่านะครับเพราะว่ายูนิคอร์นเนี่ยถ้าสมมติว่าเป็นซากแล้วก็ขายได้ตั้ง 150 เหรียญแถมถ้ายังไม่ตายนะครับมันขายได้ 250 เหรียญเลยทีเดียว ดังนั้นนะครับใช้ม้าอย่างเดียวก็เกินพอแล้ว มีความจำเป็นน้อยมากๆนะครับที่เราเนี่ยจะใช้ม้ายูนิคอร์นเพื่อเป็นเชื้อเพลิงให้กับรถไฟไอเทม 2 อย่างสุดท้ายนะครับที่ให้พลังงานหรือว่ามอบเชื้อเพลิงให้กับรถไฟได้น้อยมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าไม่คุ้มที่จะเอาไปใช้เป็นเชื้อเพลิงเลยก็ว่าได้นะครับนั่นก็คือ newspaper แล้วก็ wanted paper นะครับ newspaper เนี่ยก็คือกระดาษหนังสือพิมพ์แผ่นหนึ่งนะครับแล้วก็ wanted paper ก็คือใบประกาศจับแผ่นหนึ่งนะครับซึ่งเอาไว้ประกาศจับกัปตันเพรสกอตนั่นเอง โดยไอเทมเหล่านี้นะครับ1แผ่นเนี่ยจะทำให้รถไฟเดินทางไปได้แค่ 1 120 เมตรเท่านั้นนะครับซึ่งน้อยมากๆ และถ้าจะใช้หนังสือพิมพ์หรือว่า wanted paper นะครับในการเดินทางไปตั้งแต่เมตรที่ 1 ไปจนถึงเมตรที่ 80,000 เนี่ยจะต้องใช้อุปกรณ์เหล่านี้นะครับทั้งหมด 666 แผ่นเลยทีเดียว ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยจะไปหามาจากไหนได้ 666 แผ่น ดังนั้นนะครับก็จะมีคำแนะนำของเพื่อนๆหลายๆคนนะครับบอกว่าให้เอา newspaper แล้วก็ wanted paper เนี่ยไปใช้ในการติดไว้กับรถไฟนะครับเพื่อไม่ให้ซอมบี้เนี่ยบุกเข้ามาจนถึงตัวเราได้ ก็จะเป็นตัวเลือกที่น่าจะดีกว่านั่นเอง และนี่ก็คือไอเทมทั้งหมดนะครับที่เราสามารถใช้มาเป็นเชื้อเพลิงให้กับรถไฟของเราได้ คราวนี้นะครับหลักๆ แล้วเนี่ยเพื่อนๆก็คงจะรู้แล้วแหละนะครับว่าถ่านเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ซึ่งในช่วงต้นคลิปนะครับผมก็บอกไปแล้วว่าถ่านเนี่ยสามารถหาได้ทั้งใน General Store นะครับบ่อน้ำมันแล้วก็ร้านเฟอร์นิเจอร์ แต่นอกเหนือจากนั้นนะครับไอเทมที่สำคัญสำคัญแล้วก็พอที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถเดินทางต่อได้นะครับก็จะเป็นแบเรลหรือว่าถังไม้ รวมถึงเก้าอี้นะครับแล้วก็พวกเชือกหรือว่ารูปวาดนะครับรวมถึงหนังสือแล้วก็ล้อเนี่ยก็พอที่จะช่วยให้เราสามารถเดินทางไปได้เรื่อยๆ เช่นเดียวกัน โดยไอเทมเหล่านี้นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะสามารถเจอได้ในร้านเฟอร์นิเจอร์ ดังนั้นนะครับผมแนะนำเพื่อนๆเลยว่าถ้าเจอร้านเฟอร์นิเจอร์เนี่ยให้ลองแวะเข้าไปหน่อยนะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมก็จะเจอถ่านในนั้นด้วยเช่นเดียวกัน หลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยได้ข้อมูลเหล่านี้ไปแล้วนะครับต่อจากนี้เพื่อนๆก็จะรู้แล้วว่าถ้าเราเจอของ2อย่างระหว่างเก้าอี้และถังไม้เนี่ยเราควรที่จะเลือกถังไม้มากกว่า เพราะว่าให้พลังงานมากกว่า แล้วถ้าเจอหมาป่ากับซอมบี้เนี่ยเราจะต้องเลือกหมาป่าเพราะว่าให้เชื้อเพลิงได้มากกว่าถึง 2 เท่าเลย ถ้าเจอเชือกและหนังสือเพื่อนๆก็จะรู้นะครับว่าควรที่จะเลือกเชือกมากกว่าหนังสือหรือว่าล้อ ยังไงก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะใช้ข้อมูลนี้นะครับในการเลือกไอเทมที่จะใช้ไปเป็นเชื้อเพลิงให้กับรถไฟของตัวเอง และเดินทางไปจนถึงเมตรที่ 80,000 ได้ไวที่สุดสำหรับคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆมีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับมีไอเทมอะไรที่ผมลืมพูดถึงไปเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปนะครับแชร์กันได้เลยสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะต้องลากันไปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย